สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยครับ มีโอกาสมาจังหวัดอุบลราชธานีมาเที่ยวอุบลนะครับเด้ออุบลครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสคนหน้าตาดี จริงใจอุบลราชธานี นั่งเครื่องลงมาสนามบินนานาชาติอุบลหรือสนามการรถไฟนะครับทางรถไฟลงนี้นี่เลื่อยไปดิกิโลกิโลกว่านี่สถานีรถไฟ กิโลกว่าสนามบินอุบลนะครับเส้นนี้คือเส้นระหว่างเมืองอุบลวารินชำราบใจกลางเมืองติดถนนใหญ่ครับ มาถึงท่านจะมาเจอร้านของฝากร้านกาแฟจอจอนนี่คอฟฟี่จวดนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟครับและของฝากมากมายสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง จะมีปลาสมปลาสดจากโขงจากมูลไว้ต้อนพี่น้องซื้อกลับไปฝากพี่ฝากน้องฝากหมู่ฝากพวกนะครับเนาะมาอุบลอยากหาร้านนั่งทานข้าวตอนเที่ยงกลางวันหรือจนถึงดึกนะครับแนะนำที่นี่ราคาถูกอร่อยนะครับปลาสดแซ่บๆและก็อาหารจีนไทยซีฟู้ดและลาบขมต้มแซ่บซอยจุนะครับเนาะอ่าบรรยากาศรับร้านจอดรถพี่น้องห้องก็มาให้กำลังใจนะครับขอบคุณมามาบรรยากาศรีวิว มาถึงที่นี่ก็จะมาเจอของฝากนะครับตู้ ตู้แซ่นะครับ อ่าสิมีปลาแห้งนะครับปลาสุ่มปลาแก้วก็มีครับนี่สนใจสั่งซื้อได้ทางลิงก์ ไอ ดี ไลน์ที่จะปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับนี่ปลาแก้วครับทรงทั่วโลก แหนมซี่โครงหมูใส่กรอกอีสานนะครับ ที่เด็ด ที่เด็ดที่นี่ต้องปลาส้มจอนนี่มือปราบนะครับนะห่อละร้อย ขายทั้งออนไลน์และหน้าร้านนะครับ อ่า ปิดตู้กัน ขอบคุณคุณพี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ ซาลาเปาพิบูลของแสบจากเมืองพิบูลมังสาหารนะครับมาหอดสีสั่งกาแฟนะครับหรือจะสั่งซาลาเปาพิบูลได้เลยนะครับแม่ นี่ครับบรรยากาศง่ายๆสบายๆร้านโอดโหงครับเรามีโซนบรรยากาศด้านในนะครับ และบรรยากาศซุ้มนะครับนั่งทานข้าวขอบคุณหลายนะแม่เด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ยินเสียงก็จำได้
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับครับบรรยากาศมีซุ้มนั่งเย็นๆครับ ผู้จัดการร้านสาธิตนั่งอยู่ข้างในครับโบยังโบฝืนลุกโบไหว <laughs> ส่วนด้านในก็จะเป็นบรรยากาศนี้นะครับสามารถนั่งแพนดูครับก็จะมีซุ้มนะครับลูกค้าก็จะมานั่งตามซุ้มต่างๆ มีผลไม้ปั่นมีค็อกเทลด้วยนะครับ สำหรับบุตรหลานของท่านอยากกินน้ำส้มปั่นแตงโมปั่นมะพร้าวปั่นมะพร้าวสดนะครับมีที่นี่นะครับสามารถสั่งได้นะครับสวัสดีครับสาธิตตายต่ำ มึงมีใสมากมึงมีใสมากนะ สวยดี ยังมาตายครับพี่น้องยังมาตาย ผู้จัดการหลาน ยังมาตาย ครับ ลูกค้าเข้าครับนะน้องเจ๋งรับลูกค้าหน่อย ยินดีต้อนรับครับเชิญครับเชิญครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายด้วยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับครับมีบรรยากาศนะครับที่นี่เราก็มีทั้งค็อกเทลมีน้ำผลไม้ปั่นมาอุบลนะครับลงเครื่องเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรห่างจากสนามบินนะจะนั่งแก๊ปหรือนั่งแท็กซี่มาได้เลยบอกว่าไปส่งร้านจอนนี่มือปราบหรือจอนนี่แซบนะครับโซนด้านนี้ครับก็จะเป็นบรรยากาศ โล่งโอโถงเย็นสบายลมพัดไม่ร้อนครับอาคารสูงโปร่งนะครับ อาคารสูงโปร่งนะครับ เวทีกลางคืนครับเราจะมีดนตรีสดกลางคืนมีไอศครีมนะครับจะไทยติดถังเบียร์นะ อ่ามีเสื้อยืดของฝากครับ เสื้อยืดมือปราบ ส่งออนไลน์ได้เลยนะครับส่งส่งสามารถทักลิงก์ไลน์ผมได้เลยครับลิงก์ไลน์ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับนี่นะฮะส่งถึงบ้าน ส่วนด้านในก็จะเป็นห้องแอร์นะครับบรรยากาศห้องแอร์ นะครับ นั่งแอร์เย็นๆกินตำบักหุ่ง ลูกค้าเขามาเรื่อยๆครับคุณ ครับลูกค้าเขาเขามาเรื่อยๆนะครับเนาะย่างเขามาเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ มันมีเพลงมันมีเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่า นะครับบรรยากาศห้องแอร์ก็เต็มนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับในโต๊ะนั่งหรือเปล่าครับหรือเอาห้องแอร์ซุ้มหลังอ๋อซุ้มหลังนะครับสวัสดีครับซุ้มหลังครับ ซุ้มด้านหลังเราก็จะติดน้ำนะครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศด้านหลังเราจะมีนั่งเป็นซุ้มมาดิมายืนดูนะครับ อืมเป็นซุ้มนั่งเย็นสบายนะครับ มี ลมเย็นๆจากริมน้ำมาดูครับ ไอ้น้ำมูล เย็นสบาย ลมน้ำมูลพัดมา อย่ากินข้าวเที่ยงนั่งเย็นๆสบายๆนะครับจอนนี่แซบอุบล นี่ฮะ สูโทรจองห้องพักนะครับส่วนด้านนี้จะเป็นห้องคาราโอเกะรับจัดเลี้ยงนะครับเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ หก สาม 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 ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด ศูนย์ หก สาม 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 ศูนย์ เก้า แปด แปด ด้านหลังจะเป็นห้องแอร์เหมือนกันและสามารถเหมาจัดเลี้ยงมีคาราโอเกะเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะบรรยากาศนี้ครับ ถ่ายดูบรรยากาศลูกค้านั่ง อ่านะฮะ บรรยากาศยามนี้ฮะห้องแอร์ด้านหลังนะครับ นี่คือบรรยากาศร้านจอนนี่แซบอุบลครับอ่ะพี่น้องผมครับขันมีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีนะครับ อยากหาร้านบรรยากาศดีๆนั่งกินมีสุ่มไม่เห็นไหมครับอ่า อยากมานั่งทานข้าวอาหารอร่อยมีทั้งลาบขมต้มแซ่บอาหารไทยจีนซีฟู้ดต้มปลาไหลต้มเอียนอาหารลาวแบบพื้นบ้านต้มสมปลาคั่งต้มแกงไก่ใส่ผักกระแยงแกงไก่ใส่วุ้นเส้นแกงเห็ดเพาะใส่ไข่มดแดงนะครับแล้วก็โอ้หลายอย่างออมปลาหนึ่งปลาลวกผักจำเจียวมีวัตถุอย่างตำบักหุ่งแซ่บๆตำไทยตำลาวตำทะเลตำปูมามีวัดนะครับ ผัดปูผัดผงกะหรี่กุ้งอบวุ้นเส้นอะไรผัดเผ็ดปลาคังผัดเผ็ดกบทอดกบนะครับโอ้แซ่บ นะครับราคาถูกบรรยากาศดีเชิญได้ที่ จอนนี่แซบอุบลราชธานีครับศูนย์ หก สาม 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 ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปดนะครับมีโอกาสมาอุบลมาให้กำลังใจกันนะครับเนาะผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับผ่านมาอุบลอย่าลืมมาแวะนะครับอ่าสนใจติดต่อจองที่จองห้องจัดเลี้ยงก็ศูนย์ หก สาม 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 ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปดหรือจะจองร้านจองโต๊ะศูนย์ หก สาม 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 ศูนย์ เก้า เก้า แปดหรือเพจของทางร้านที่จะปักหมุดไว้เลยนะครับ ผ่านมาอุบลอยากไปพักรีสอร์ทผมนะครับอำเภอสิรินธรครับ The Best สวยงามมากริมแม่น้ำมีทั้งล่องแพมีที่จัดเลี้ยงสัมมนามีร้านอาหารมีคาเฟ่อยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ